สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ช่อง XOLUM ขอนำเสนอ เนื้อหาส่วนเสริม และข้อมูลเพิ่มเติม ที่มีอยู่ในนิยาย แต่ไม่มีอยู่ในอนิเมะของเรื่อง Overlord นะครับ โดยคลิปนี้ก็เป็นของซีซั่นที่ สาม อี พี ที่ สิบ กันนะครับ เอาละครับก่อนจะไปรับชมเนื้อหาได้เลยนะครับ ผมขอบอกทุกคนก่อน ถ้าใครยังไม่ดูตอนที่ สิบ ไปดูมาก่อนนะครับ เพื่อที่คุณนะครับจะได้ไม่ตกหล่นอะไรไปจากคลิปนี้เลย แล้วถ้าเกิดคุณผู้ชมนะครับถูกใจคลิปนี้ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง XOLUM กันสักนิดหนึ่งนะครับ เอาละครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว เราไปรับชมเนื้อหากันเลยครับ มาเริ่มกันที่ในฉากการประชุมราชสำนักภายในพระราชวังวาเลนเซีย ในที่ประชุมแห่งนี้มีความแปลกอยู่อย่างหนึ่ง นั่นคือหกขุนนางใหญ่แห่งราชอาณาจักรมากันครบทุกคน เจ้าตระกูลใหญ่ทั้งหกนั้นมีผืนดินในการครอบครองที่เป็นรองแค่พระราชา แต่ไม่เพียงเท่านั้นครับ ทั้งหกขุนนางมีกำลังทางทหาร หรือไม่ก็เป็นเรื่องทรัพย์สินอย่างใดอย่างหนึ่งที่มีมากกว่าองค์ราชาทำให้ทั้งหกขุนนางมีข้ออ้างปฏิเสธการถูกเรียกมาประชุมอยู่บ่อยๆ โดยเฉพาะฝั่งที่ต่อต้านราชา ที่มีมาควิสโบโลโลฟเป็นผู้นำ เขาได้ไม่คิดที่จะปกปิดความรู้สึกที่ดูถูกองค์ราชาเลยแม้แต่น้อย ส่วนสาเหตุว่าทำไมขุนนางฝั่งต่อต้านราชาถึงมาประชุม ก็เป็นเพราะมาควิสโบโลโลฟถูกองค์ชายลำดับที่หนึ่งบราโบแอนเดียนยิวไลไวเซลเป็นคนขอร้องให้มาร่วมประชุม ซึ่งก็อย่างที่เราทราบกันมาควิสโบโลโลฟหนุนหลังองค์ชายบาโบให้ขึ้นเป็นราชาองค์ต่อไป ทำให้ไม่สามารถเมินเฉยต่อคำร้องขอขององค์ชายได้ ทีนี้นะครับ เนื้อหาต่อไปนี้จะมาพูดเพื่อให้ทุกคนรู้จักหกขุนนางใหญ่กันมากขึ้นนะครับ เริ่มจากขุนนางที่อยู่ฝั่งราชากันก่อนนะครับผม คนแรกนะครับ มาเกรฟอุโรวาน่า เขาเป็นคนที่มีอายุมากที่สุดในบรรดาหกขุนนางใหญ่ โดยเขาเป็นชายชราที่มีเคราสีขาวโพลน แขนและร่างกายก็เหมือนกับต้นไม้แห้ง แต่ก็ยังมีความน่าเกรงขามเป็นแบบพิเศษของผู้สูงอายุ คนต่อมา มาควิสบัมแลส เขาเป็นชายที่แต่งกายหรูหราที่สุดภายในห้องประชุมแห่งนี้ และมีอายุเกือบ สี่สิบ ปี แถมยังเป็นเจ้าของเหมืองทองและมิทริล สิ่งแรกที่ได้จากที่นั่นนะครับทำให้เขานั้นเป็นคนที่ร่ำรวยที่สุดในราชอาณาจักร แต่กลับมีข่าวลือไม่ดีว่าเขาเป็นพวกโลภมาก เพียงแค่เหรียญทองหนึ่งเหรียญก็สามารถหักหลังได้แม้แต่ครอบครัวของตนเอง และนอกจากนี้เขายังมีข่าวว่าได้หักหลังราชอาณาจักรและส่งข้อมูลต่างๆให้กับทางจักรวรรดิอีกด้วย แต่ถึงจะมีข่าวลือแบบนี้ องค์ราชาก็ไม่สามารถกำจัดเขาออกไปได้ สาเหตุมีอยู่สองอย่างครับ อย่างแรกคือไม่มีหลักฐานมัดตัวที่แน่นหนาพอ และอย่างที่สอง หากกำจัดมาควิสบัมแลสไป คนที่อยู่ฝั่งองค์ราชาจะเหลือน้อยกว่าฝั่งที่ต่อต้านราชาครับผม และขุนนางคนสุดท้ายของหกขุนนางใหญ่ที่อยู่ฝั่งองค์ราชา คือมาควิสเปสแบร์ บุคคลคนนี้นะครับในนิยายได้บอกเอาไว้ว่า เขาได้แต่งงานกับองค์หญิงคนโต และได้เข้ารับตำแหน่งเจ้าตระกูลต่อจากพ่อของตัวเอง แต่เนื่องจากเขายังหนุ่มอยู่นะครับทำให้ยังไม่ค่อยมีผลงาน มากันต่อที่ฝั่งต่อต้านองค์ราชากันบ้างนะครับ มาเริ่มกันที่มาควิสโบโลโลฟ เขานั้นมีผืนดินในการครอบครองมากที่สุด และแม้จะอยู่ในวัย ห้าสิบ ปีแล้ว แต่ร่างกายก็ยังมีความกำยำแบบนักรบ แต่ถึงจะเห็นแบบนั้น เขาก็ไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนก่อนแล้ว ด้วยความชราภาพที่พรากความสามารถไปเรื่อยๆ แต่ถึงแบบนั้นนะครับ ก็ยังมีน้ำเสียงที่เข้มแข็ง และดวงตาที่ยังมีออร่าของนักล่าอยู่ ที่แสดงให้เห็นว่าเขายังมีความเป็นนักรบหลงเหลืออยู่ในตัว ถัดมานะครับก็คือเขาลิตตอน เขาเป็นผู้ชายที่มีท่าทางเหมือนสุนัขจิ้งจอก และในบรรดาหกขุนนางแล้ว นับว่าด้อยกว่าคนอื่น ทำให้เขาลิตตอนพยายามเพิ่มคุณค่าของตนเอง แบบไม่ลืมหูลืมตาเลย ถ้าเป็นการขยายอำนาจของตน ก็ไม่สนว่าสิ่งที่ทำไปจะมีใครต้องเจ็บปวดหรือไม่ ทำให้ได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ที่ไม่ค่อยดีจากพวกชนชั้นสูง และสาเหตุที่ไปอยู่ใต้อาณาของมาฟิสโบโลโลฟ ก็เพราะต้องการหนีจากความมุ่งร้ายของคนรอบข้าง คนสุดท้ายนะครับของหกขุนนางใหญ่ที่อยู่ฝั่งต่อต้านองค์ราชา ก็คือมาควิสเลเวน มาควิสเลเวนนะครับ เป็นคนที่มีใบหน้าขาวซีด ทำให้ดูสุขภาพไม่ค่อยดี มีร่างกายที่ผอมสูง ทำให้เขานะครับเป็นคนที่มีบุคลิกที่ดูราวกับว่าเป็นอสรพิษ ทั้งๆที่อายุยังไม่ถึง สี่สิบ ปี แต่ผิวที่ขาวเหมือนคนขี้โรค ก็ทำให้เขานั้นดูแก่มากขึ้น สำหรับการสืบทอดราชบัลลังก์ มาควิสโบโลโลฟ คาลิตอน และมาเก็บอุโลวานา เสนอชื่อองค์ชายลำดับที่หนึ่ง บราโบแอนเดรียน ยิวไลท์ไวเซล เป็นองค์ราชาคนถัดไป แต่ในขณะเดียวกัน ชนชั้นสูงจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นฝั่งขุนนางที่อยู่ฝั่งกษัตริย์ หรือต่อต้านกษัตริย์ ได้เสนอชื่อมาควิสเปสแปร์ที่ได้แต่งงานกับองค์หญิงคนโตขึ้นเป็นองค์ราชา และมาควิสเลเวนเสนอชื่อองค์ชายซาแนกขึ้นเป็นราชาครับ ทีนี้นะครับสำหรับองค์ชายบราโบ ที่เขาอยากเข้าร่วมสงครามในครั้งนี้ เพราะต้องการสร้างผลงานให้มากกว่าน้องชาย ในตอนที่ยันดาเบลบุกเข้าโจมตีราชอาณาจักร องค์ชายซาแนกที่เป็นน้องกลับออกจากวังและพาทหารไปลาดตระเวนทำให้มีชนชั้นสูงจำนวนมาก ที่หันมาสนับสนุนองค์ชายซาแนกแทน แต่ว่าในทางกลับกัน องค์ชายบาโบที่มีรูปลักษณ์ร่างกายเป็นนักรบ กลับอยู่แต่ในวัง ในเหตุการณ์ครั้งนั้น ทำให้ถูกผู้คนคิดว่าเขานั้นเป็นพวกขี้ขลาด และทำให้การอยากไปในสนามรบครั้งนี้ขององค์ชายบราโบ ก็เพื่อต้องการกู้ศักดิ์ศรีของตนเอง และเพื่อตำแหน่งองค์ราชาคนถัดไปนั่นเองครับผม ทีนี้นะครับ ผมจะเสริมข้อมูลเกี่ยวกับองค์ชายระดับที่หนึ่งบาโบแอนเดียนยูไลท์ไวเซลกันสักหน่อยนะครับ องค์ชายบาโบนั้นมีฝีมือพอสมควรในฐานะนักรบ แต่ไม่ว่าอย่างไร เขาก็เป็นฝ่ายที่ถูกปกป้องมาตลอด ทำให้เขามีฝีมือไม่ถึงที่จะเอาชนะทหารที่คอยปกป้ององค์หญิงเรนเนอร์อย่างคลายได้เลย แต่ถึงแบบนั้นเขาก็เป็นคนที่มีฝีมือดาบดีที่สุดในบรรดาเชื้อพระวงศ์ สำหรับป้อมปราการหรือค่ายที่จักรวรรดิเตรียมไว้ เพื่อการทำสงคราม ป้อมปราการที่ทำมาจากไม้ที่แข็งแรงเหล่านี้ ถูกสร้างบนเนินที่ราบเรียบ แต่การจะก่อสร้างป้อมปราการที่สามารถอยู่กองทัพของจักรวรรดิที่ครั้งนี้นั้นมีจำนวนมากถึง หกหมื่น นายได้ ไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยครับในการก่อสร้าง ทำให้ป้อมปราการนี้ถูกสร้างขึ้นมาด้วยเวทมนต์ และถึงบอกว่าจะใช้เวทมนต์ในการสร้างขึ้นมา ก็จะใช้เวลาหลายปีกว่าจะสร้างจนแล้วเสร็จ และแต่เดิมทีที่นี่ถูกกำหนดให้เป็นจุดยุทธศาสตร์ในการบุกเมืองป้อมปราการเอรันเทล ส่วนถ้าใครสงสัยนะครับ จักรวรรดิไปสร้างป้อมปราการใกล้ๆกับราชอาณาจักรแบบนี้ ทางราชอาณาจักรไม่คิดทำอะไรเลยหรือ ใช่ครับ ไม่คิดทำอะไรเลย เพราะราชอาณาจักรไม่มีกำลังพลมากพอที่จะเอามาต่อสู้กับป้อมปราการนี้ได้ และยิ่งเมืองเอรันเทล เป็นเมืองซึ่งอยู่ใต้การปกครองขององค์ราชาโดยตรง ก็ยิ่งไม่สามารถส่งทหารมาจากเมืองหลวงได้ครับ และนี่คือข่าวสารทั้งหมดในคลิปนี้นะครับ ของเนื้อหาส่วนเสริมและข้อมูลเพิ่มเติมที่มีอยู่ในนิยาย แต่ไม่มีอยู่ในอนิเมะของเรื่อง Overlord นะครับ ซีซั่นที่สาม อี พี ที่สิบกันนะครับ ถ้าใครนะครับมีข้อมูลตรงไหนที่น่าสนใจ อยากเสริมเข้ามา มาแชร์กันได้เลยนะครับ ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างเลย ก่อนจะจากกันไป ผมขอฝากแฟนฟิกสำหรับแฟนอนิเมะและเหล่าผู้ชื่นชอบในอนิเมะเรื่อง Overlord โดยจะเป็นเรื่องราวของ player ส่วนหนึ่งที่ถูกย้ายมายังโลกใหม่ ภายหลังที่เกม Yggdrasil ได้ปิดตัวลงไป ซึ่ง player คนนั้นมีชื่อว่าเฮียวกะ แถมเขาไม่ได้มาเพียงคนเดียว แต่มาพร้อมกับ เอ็น พี ซี เผ่าเทพ ที่ความสามารถไม่ต่างไปจาก เอ็น พี ซี ของกิลด์ไออุนโกเลยทีเดียว แต่นอกจากนี้เท่านั้นยังไม่พอ พวกเฮียวกะกับเหล่า เอ็น พี ซี เผ่าเทพที่ว่ามานี้ ยังเป็นกิลด์ The Holy Spirit แถมกิลด์ที่ว่ามานี้ยังมีอันดับกิลด์สูงถึงอันดับที่หนึ่งในเกม Yggdrasil เรื่องราวการปะทะกันระหว่างเฮียวกะกับเหล่า เอ็น พี ซี จากกิลด์ The Holy Spirit และไออุนโก พร้อมเหล่า เอ็น พี ซี จากกิลด์ไออุนโก จะเป็นอย่างไร แฟนๆต้องลองไปตามอ่านกันได้เลยนะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ในช่อง description เลย เอาละครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ ถ้าคุณผู้ชมถูกใจคลิปนี้ อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง XOLUM กันสักนิดหนึ่งนะครับ และถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปใหม่ของช่องเรา อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ